สำหรับรุ่นนี้นะคะ คุณแม่จ๋าเนาะจะเป็นผ้าสปันนะผ้านิ่มผ้าใส่สบายนะคะเนาะเป็นผ้าสปันแมมเบิร์ดนะรุ่นนี้คอกลมแล้วก็ติดกระดุมนะคะเนาะกระดุมเย็บให้เรียบร้อย นะคะเนาะรุ่นนี้แขนเป็นแขน3ส่วน นะคะแขนเป็นแขน3ส่วนความยาวนะคะเนาะประมาณ27นะคะคุณแม่จ๋า นะคะเนาะรุ่นนี้เรามีให้ถึง3ไซส์นะคะคุณแม่จ๋าเนาะจะมีไซส์ 2XL นะคะเนาะหน้าผ้า38นะคะเนาะ แล้วก็ไซส์นะคะเนาะ 3XL นะคะหน้าผ้าจะอยู่ที่42นะคะแล้วก็ 4XL หน้าผ้าจะอยู่ที่44นะคะเนาะตอนนี้เป็นผ้าตึงผ้าไม่ยืดแม่ต้องลดไซส์นะคะคุณแม่จ๋านี่เลยลายก็มีให้แต่ลายสวยๆนะคะแม่ค้าใส่อยู่ตัวนี้จะเป็นไซส์ 4XL นะคะแม่ค้าอก38แขนเป็นแขน3ส่วนสวยๆแบบนี้เลยผ้านิ่มนะคะไม่ร้อนไม่คันไม่ระคายเคืองผิวนะคะเนาะถ้าชอบนะคะขอดูลายเพิ่มเติมนะคะเนาะทักมาได้เลยจ้า